เนาะไม่มีรอย
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
มันเลยสีดำ
บอครับบอคือถ้าเต่ามันเป็นเป็นแบน
มันจะเป็นมันจะเป็นแบบนั้นเนาะ
เออมันเป็นขวดน้ำมันเครื่องเจ้าสิก่อเข้ามาก็ได้
แล้วเขาให้หมายมันดะมันเนี่ยก็วางตามรอยเอ๊ะชัยก็ช่างว่าอันเดียวกันนั่นแหละเนาะค่ะ อันเดียวกันเขาละเห็นเขาบอกว่าเอาเต้ามาเอาเต้ามาเขาก็เลยว่าดีเต้าอะค่ะ ไอ้ชัยล้อเล่นนะคะเต้านั่นแหละ
พูดมองเห็นภาพเลยดีดเต้า
ค่ะคุณลุงเขาเรียกว่าเต้าอะมันหมายที่
ฮะ
ว่าดีดดูก็ดูก็ลอง
โอ้ดีดเต้าเนี่ยนึกนึกเห็นภาพเลย
สองเมตรยี่
รู้สึกว่ากัปตันวันนี้แดดจะร้อนเป็นพิเศษนะเนี่ย
เอาดิ่งนะคะจะมีเอาดิ่งแล้วก็เอาเต้านะคะไอ้หอมก็เคยได้ยินนะคะเนาะเอาดิ่งมาหน่อยเงี้ยเอาเต้ามาหน่อยเงี้ยก็เลยพูดตามเขานะคะ ลุงบอกว่าเห็นภาพเลยว่าจ้า
เอ้าเห็นภาพแล้วเนาะดีดเต้า
เออ
ดีดเต้าไม่ใช่ดีดเต้า
เอ่อคลิปนี้ก็
คลิปนี้ก็
เอ ไอ ก็อย่า
ไม่
นะคะเพราะว่าให้ติดช่องยายันหอมทั้งหมดเลย
แดงเลยครับแดงเลย
มันไม่มีติดหรอกนะคะไอ้หอมไม่เห็นติด
บักเต้า
บักเต้าเห็นไหมเห็นเนี่ยลุงเสียบอกแล้วบักเต้านั่นเห็นไหมนะคะ อ่าลุงเสียนี่
เอ้า
ค่ะ
เขาอยาก
เขาดึง
เขาอยากนะมานี่มาดูมา
ดึงแล้วเขาก็ดีดนะคะมันก็จะเป็น
เขาก็ดีดเต้ามามา
ดีดเต้าอะลุงว่านะคะ
แอมมาดูนี่ดีดเต้านี่เห็นไหมเนี่ย
เออเขาดีดเต้านั่นเห็นไหมนั่น
จ้าเคยเห็นแล้วลุง
เออนี่แหละดีดเต้า
คือหมายเราก่อเราจะไม่นี่นะคะ คือตรงนะคะเนาะ เขาจะดีดเขาจะไอ วางระดับน้ำนะคะนะคะ
ทำงานตากแดดนะฮะคนไทยคลิปอยู่ร่มครับแจ๋ว
ไปครับ
ไม่รู้
อันนี้ผมถ่ายช่างพงนะ
โอ้ยอ่ะ
อ๋ออ๋อคุณลุงกำลังอันนั้นถือ
ครับผม
บริการ
หัวยิงท้ายแล้วก็เชือกเลย
บรรยากาศ
ตั้งตั้งลงอีกตัวนึงเลย
ตอนนี้ช่างพงก็เริ่มลงมือก่ออีกแล้วนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่างพงไอเดียชาแนลด้วยครับกับตันน้ำพึ่งรายงานครับสวัสดีครับ
สองเมตรยี่เด้
เข้าไปด้วย
ต้นมันนี่มัน
อ่าแล้ว
ฝากเข้าไป
ไม่ธรรมดา
หยิบไม่เสร็จไม่เลิกครับวันนี้
โอ้โห
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บล็อกบล็อกมีแล้วเนาะแอดชัยบล็อกมีแล้วเนาะ
สองเซนไปเลย
โอ้ เห็นบ่
สองเมตรบ่
สองเมตรตัวนี้ ตัวนี้สองเมตร ครับ
ไปพงดึงเสื้อ
เดี๋ยว
นี่คุณลุงกำลังตามร่มให้ช่างพงนะคะ
อันนี้อีกบ่นี่นี่นะเชือกบ่
ช่างเยอะนะคะที่ช่างเพียบนะคะทีมลุงพลนะคะช่างเยอะ
วันแรกก็ได้ลุงจับจับฐานก่อน
ไม่ต้องห่วง
ตอนนี้เราก็เริ่มงานแล้วนะคะ
มาอีกเซนนึงนะข้างใน
ด้วยนะฮะ
เซนนอกเลย
จ้ะ
แล้วเพิ่นบ่ดีดเฮ้
นี่นะคะ
อ๋อลุงบีบเส้นเดียวเลยครับ
ฝากช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะจากช่องน้องเฟิร์นนะคะช่างก็ เริ่มทำงานแล้วนะคะ
ยอดหน้าบ้าน
จ้ะแอนก็วันนี้มาเป็นผู้ช่วยนะคะ
หน้าบ้านหลังเยี่ยม เสียฝีมือ รั้วก็ช่าง
ฝากฝังชื่อเป็นการแนะนำช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะโทรไปได้ที่แอดมินที่พิมพ์ศูนย์เก้าแปดห้าห้าสองหกสวัสดีค่ะ
นั่น
เอาซ้ำหลังกันแล้ว
สวัสดีค่ะเข้าสู่ อี พี นะคะ
เอาเท่าไหร่
เริ่มลุยงาน
ลงแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับเอาอีกครับ
ฮะ เอาอีกแล้วครับ ไม่ไม่มีที่ร่มครับช่างพง
นะนะ
เริ่มจะร้อน
ของมันสิกว้าง
ติดแล้วตรงนี้
สามเมตรสามเมตร
เออของอีกว่า
สามเมตร
สองเมตรเจ็ด
สามเมตรดันไปเลย
ไปเอาเสื้อเอาแขนเสื้อ
บ่ได้ดอกผมต่ำ
ไป เออตามก็ให้เบอร์มันหุ่นละ เออ มันได้มาตรฐานนี่เขานะ
มันก็บีบบ่ได้แล้วมันเต่า ตอกลักเอาเนาะ
ต่อแล้วก็
มันเป็นดอก
บอลมาที่ บอลมา บอกให้คน
วัดแล้วนะคะแบ่งนะ
ร้องไห้ทำไงมา ไอ้ขนมที่เขากินก็โตเลย
เสียวัดแล้วนะคะ วัดแบ่ง นะคะ วัดตลับใช้ตลับเม็ดวัดแล้วนะคะแบ่งประตูนะคะ ขีดไว้แล้วนะคะลุงเสือขีดไว้แล้ว
แม่ มัดเลย
กี่เม็ดนะลุงเสือ สาม
มีรูระบายครับรูระบาย
ป้าไทยบ้านดูแลแอดชัยเด้อ
นี่มันมีรูระบายข้างบนมันไม่ล้ม
เดี๋ยวหนูจะดูแลช่างพง
เออผมก็นั่งให้กำลังใจเด้อ
อันนั้นนะคะนู่นนะคะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะคุณลุง
ป้าไทยบ้านต้องดูเรื่องน้ำเรื่องอะไรให้แกด้วยเด้อ
ครับ
ป้าไทยบ้านนะคะแฟนป้าไทยบ้านกับผู้รับเหมาอะนะคะเป็นคนทำงานก่อสร้างพวกเราเข้ามาจากทำงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ดูแลช่างของเราเหมือนกันนี่อันนี้ไม่ต้องแก้วน้ำใคร
มอเตอร์ไซค์เบรกมันไม่มี
ฮะ
เบรกมือก็ไม่มีเบรกนะ
ก็นั่นไงเบรกซ้ายเบรกขวานั่นเหรอไม่ได้ไปด้วยเหรอก็นั่นน่ะเบรกซ้ายเบรกขวา
แก้วรู้ไหมทำไมแก้วรู้ไหมไม่จะเปิดขวดให้
อ๋อ
ก็ไม่ได้เอาไปด้วยบ่เบรก
อะไรอะลุง
ก็เบรกเจ้า
อ๋ออันนี้แบบเบรกไปอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวจะย้ายถังน้ำแข็ง
โอ้โหแล้วบอกว่ามีเบรก
เอามา เอาไม่ต้องถือจะไม่ต้องถือ
เป็นคนนะคะเป็นสมุนเป็นเหมือนกลาง โอ้โห
ว่าจะ ให้แบบทีเดียวเลยใช่ไหมก็จะไป
แม่นแล้ว โอ้โทษ
พอแล้ว
ต้องคอต้องสูงมากครับ
ลูกน้องไม่ไม่ค่อยกลัว
ข้างล่างเนี่ยเขาแล้วเขาก็เลยผมมัน เป็นอยู่แล้ว เดี๋ยวเราดับได้
มาแล้ว
ว้าวใครมา
ใครมา
เกมเกมแม่นในระดับ
ของคุณเราเยอะไหมครับพี่หนุ่มครับ
พอกินได้ไหม
มีแต่น้ำตาลมาก
ไม่แต่ว่าหนูกินได้ไหม
ไหนบอกว่า stop และสตาร์ทอะ
สตาร์ทเลยแล้วก็สตาร์ทใหม่ลงอ่ะ
กินเปล่าๆก็ได้
เออ
ตั้งเสื้อ
ยังไม่คิดที่เราสตาร์ทให้แล้วอย่าอย่าอย่า
ป้า
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
กรุณาเอากล้องออก
แหมกลัวจังเลยเนาะ
พี่น้องเอากล้องออก
ฮะ
เอากล้องออกจากเสือ
แปดเก้า
ไอ้เราก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไล่เราอีกแล้ว
อ๋อแม่เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นเหรอเขาไปเมื่อเช้ากัปตันเพิ่งให้เหรอ
พี่ชัยมากิน ขอมาจัดให้ พี่รักเอานั่งนั่งนั่ง
เอากล้องกล้องกล้องออกกล้องออกครับ
ลุงได้ยินไหมอุตส่าห์เอาเสือมาไล่กูอีกแล้ว
ไม่ใช่ว่าลุงนะว่าแม่มาต่อย
คนเว่าให้ข่อยเมื่อกี้เนี่ย ผักยางใหญ่นะคะ วันนี้มีน้ำพริกสองอันนะ น้ำพริกกะปิหวานนะคะ ไม่มีกุ้งเลยแล้วก็
ไม่ได้อยู่กับพื้นบ้านนะ แต่ว่าเป็นของบ้าน
ก็มีมะม่วงนะคะ มีทั้งเปรี้ยวหน่อยๆ แล้วก็มันนะคะ กล้องกับตันใช่ไหมเตะออกเลย
ฮะ
กล้องกับตัน
อ๋อโอ้ดูสิตั้งในเสือเลยสุดจัดประหลัดบอก
จัดจริงๆ
แล้วอัพแล้ว
ทุกคนก็ต่างนั่งแลมอง
อันก็ยังเอาลุงหมูมาตัด
อัพแล้ว
ในระดับ
ห้อยดิ
ห้อยไหนอะปีนขึ้นไปห้อยลุงแล้วก็ลืม
ตรงนี้เนี่ยขีดเดียวเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไม่ดีหรอ
เป็นไปได้ยังไงขีดเดียวตรงนี้โอ้อัพไวมากเลย
เดี๋ยว
พี่เน่งเอาเป๊ปซี่เอาโค้กมาให้นะ พี่จิมกำลังจะเอามา
เอา
ร้านค้าอยู่ตรงบ้าน
เดี๋ยวเราไปดูแลช่าง
เจ้าแล้วขอบริเวณเนี่ยขอบ
ช่างไม่กินเด้อ
วันนี้เราแบ่งกันดูแลช่างวันนี้
สามเมตรอยู่นี่
หืม
ห้องนี้ได้
นั่นน่ะบอก
สามเมตร
มอเตอร์ไซค์ขาว
ตาชานหามือนั่นสำพ่อมันจะบ่เห็นจะคือ
ตรงนี้การอัพโหลดช้ามากเลย
สีขาวนะแหม่
ตอนนี้มันยังห้าอยู่
สีขาวสองล้อเด้
เออของเราต่างหากเลย
ของร้านน่ะอยู่เฮือนข่อยอะ
ของเราหารถมาใส่บอก
เออเขาเพิ่นหาอันชาติสองล้อนั่นเพิ่นอยากชาติไว้
ของใครของมัน
เพิ่นอยากชาติไว้อยู่ไสเนาะเพิ่นว่าจักแล้วว่าหนูก็บ่เคยเห็น
ของเราก็ต่างหาก
ของเราน่ะอยู่เฮือนเฮาแม่
เอาเขาจอดเด้อ
ไม่พูดถึงของ
ถ่ายเสร็จส่ง
สองล้อนะแม่ของลุง
ก็อัพยังล่ะยัง
งานเข้า
อะไร
งานเข้า
ลืมอัพคลิปนั่งตั้งนาน
ดีมากทำดีมาก
ดีที่สุด
ถ่ายแล้วมานั่งเฉยเลย
ดีมาก
กัปตันนั่นเหรอ
ครับ
ไม่ใช่ยี่สิบ
มีแต่คนดีใจ
เป็นไปได้ยังไง
ดีมาก
พ่อมาต่อยเพิ่นเอาจอกไงขอไปสิมใส่เนาะ
โอ้โหนั่งตั้งนานลืมอัพ
อันนี้ไม่เนาะเมื่อกี้อุตส่าห์ของที่ร้านค้าตัดมามันเล็ก
ทุกนาทีมีค่า
ใช่ไหมเปล่า
นี่นี่ครับตีแขนนี่เป็นม่วง
แล้วข่อยสิไปเสือสิไปแก้ปีข่อยมาอยู่
โอ้ย
ข่อยมีปีส่วนตัวไหม
ก็ยังเพิ่งถ่ายตอนนี้
เด้อ
ค่อยได้หรอแม่
เจ้าคือเฮ็ดเบี้ยวแย่เอ้า
เอา
ที่แม่มา
จะบ่
เดี๋ยวจันหอมมาแล้ว
ทำไม
เราเห็นกดมุมมันรั่วถ้าเราเอาหินทับไปบนอีกก็ได้
ไม่เป็นไร
ขึ้นมาบ้านเนี่ย
แม่กับตันมาที่แม่จะให้ดูแกดูอันนี้แม่ว่าจะส่งไลน์ไปให้แกดูอยู่ไหมแอดมินแม่แต่งรูปสวย
พี่นาทีเราเอาลงกลุ่ม
ๆพี่นาทีเอาไปลงกลุ่มแล้วอ่ะเอาไปลงกลุ่มไอ้ยูทูบเบอร์แล้วแล้วก้าวมันไม่ทำเซ็กซี่แม่เนี่ย
บ่เป็นไหม
พี่กัปตันส่งส่งไปให้แม่บ้านดูแล้วบอกว่าผมผมชอบผู้ชายแล้วครับ
นี่พี่น้องลุงนี่ลุงแต่งตัวแบบนี้ไปขายสินค้าเจ้าเลย
พรีเซนเตอร์
ตรงนี้เป็นที่ใครครับลุง
อีกแล้วเจ้าน่ะ
นะครับลุงตรงนี้เป็นที่ใครครับ
เจ้าเฮ็ดลูกไหมแม่
แกจะซื้อเหรอกับตัน
เมื่อก่อนกับที่
ว่าจะซื้อ
ว่าจะซื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แกทำต้นมันหักไปสองต้น
เฮ้ยต้นละยี่สิบบาทนะเว้ย
ยัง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 ไม่หัก
นั่นแหละนั่นแหละนะมันเอียงแล้วน่ะ
ต่างคนต่างดูแลช่างค่ะบอกแล้วบอกแล้วเออไปอะไรบ้านดูแลใจ เราอยู่หลายคนเราก็แบ่งกันดู
โอ้ตรงนี้เน็ตแดงนะปึ๊ดเดียว
แล้วใครดูแลแม่ครัว
กำลังไม่อยากให้คุณไปตรงนู้น
ไม่เป็นไร
ว่างั้น
เดี๋ยวลุงบอก
ไม่เดี๋ยวผมเอาเชือกดีกว่าโยนขึ้นข้างบนดึง
ไปขูดลุมเลยเหรอพี่ชัย
เหมือนชักธงอัพเสร็จก็ปล่อยลงมายิ่งสูงเนี่ยยิ่งแรง
ที่เจ้าที่ขั้นบ่ได้
มันต้นไม้เยอะบอกกัปตัน
มันสัญญาณลงมาไม่ค่อยถึง
เป็นกับพากันเงื้อ
ยิงสูงสูง
เออเงื้อปลาเอา
ดึงเชือกขึ้นไปไว้
นี่ไงแกก็ไปตัดไม้ไผ่สิ
ต่อขึ้นไปเลยนะ
แล้วก็เอาเหมือนของแอนนายเนี่ยขึ้นไปเสียบไว้ข้างบนกลับประมาณสิบนาทีก็เอาลงมา
ไม่ต้องให้มันอยู่ในร่มด้วยเดี๋ยวเครื่องมันร้อน
เสือ ตัวนี้มันสูงบ่
สูงไหนบ่
ตัวนี้ก็ต้องสูงลงกันนี่
เอาปูนไล่เลย
มากินเด้อมะม่วงนะใครอยาก
ปูนไล่เลยมุมมันเพราะว่ามันอีอีพับอีเต้
พ่อใหญ่อันนั้นก็เว้าเป็นเป็นพ่อใหญ่ใช้น่ะเนาะเว้าอยู่แวะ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 อยู่
ได้ปะแล้วเราเอาปูนใส่รวดอ่ะแล้วปูนดันขึ้นรวด
ไอ้พงเว่าเก่งแต่เศร้าๆหุ่นพุงว่างกล้องเมื่อกี้นี่
จ้าป้าแตน
ทะลุเป้าแล้ว
มีหยังมีหยังแน่ลุงวะป้าถามว่ามีชักโครกกับมีหยัง
ชักโครกกับอิฐบล็อกก่อนนี่
อิฐบล็อก
สี่สี่ก้อนมันแตก
สี่ก้อน
พี่ชัยก๊อกน้ำซื้อก๊อกอะไรพี่
พี่ชัยมาคุยกับป้าด้วยเอา
เอาซื้อก๊อกด้วย
ก๊อกน้ำสี่หุน
เอาเอาเอา
คุยกับเจ้าของร้านน่ะซื้อก๊อกหน่อย
กับป้าแตนเลยนี่ป้าแตน
ก๊อกกี่หุน
ครับป้า
ให้เขาเอาก๊อกเขาต่อเกี้ยวนอกเกี้ยวในน่ะ
เอ่อ
ต่อน้ำแล้วนะ
เอาก๊อกก๊อกน้ำสี่หุน
ใช่เหรอไม่ใช่นิ้วเหรอ
ทันที
ท่อนิ้วเปล่า
โอ้ลุงเอานิ้วเลยเหรอเอานิ้วเอาก๊อกน้ำนิ้วก็ได้ครับก๊อกน้ำหนึ่งนิ้ว
มันท่อนิ้วไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
โอ้ของป้าสาบอก
ไม่มีดูแล้ว
ไม่ไม่ที่ที่ป้าซื้ออยู่ตอนนี้ของป้าสาครับ
อ๋อ
ต่างหาก
ของเราซื้อของเราบ้างเอามาใส่นี่นะน้ำเนี่ย
เออไม่ใช่ป้าของป้าเป็นท่อนิ้วครับใช้ท่อนิ้ว
อืมท่อนิ้วกับหกหุน
ใช่
กับก๊อกหกหุน
ไม่ทำไมลุงเอาก๊อก
อ่ะเขาเขาทำรถไว้ไงหกหุนน่ะ นิ้วก็หดหุนอย่างละตัว เป็นก๊อกปิดเปิดอ่ะ
แล้วก็ไม่ต้องตามไปนะ
เอาวาล์ว
ทำคอนเทนต์อยู่คนเดียวเลย
มีมีเอาเอาเป็นหกหุนเอาป้าหกหุนท่อรถเรามีแล้วไหมลุงมันรถมาแล้วใช่ไหมครับ
มันมันรถมันตัวนี้ไงตัวนี้
รถเป็นรถเป็นหกหุนเอาก๊อกหกหุนป้าก๊อกหกหุน
กับก๊อกนิ้ว
สามตัวหกหุนสามตัว แล้วก็เอ่อเกลียวนอกครับครับ
ให้คุยเจ้าของร้านเลย
ครับ
คุยกับป้าคุยกับเด็กในร้านอ่ะ
ครับเอา
คุยกับเด็กในร้านเราจะได้จัดของให้เลย
เอาเมื่อเป็นบ้าแท้โทรศัพท์พี่ใจถือไปปัญหาโทรศัพท์ตัวเองไหน
แล้วคุยแล้วเรากับอะไรเงี้ยสะดุ้งทรงเจ้าของเหมือนกันแหละ
โอ้ยพ่อใหญ่
เปิดหมุนขึ้นรถ เจ้าพวกเจ้าตินะได้ทุบหน่อย
พี่จันหอมได้กี่คลิปแล้ว
ไม่ได้ลงเลยมันโหลดไม่ได้ไม่มาต่อย มันโหลดไม่ได้
เอาไว้ไปอัพที่กกอกเชื่อผมเนี่ยถ่ายไว้เยอะ
เอาไปอัพที่กกอก
อันนี้ไปอัพที่ปั๊มที่ไปนอนปั๊มนั้นไม่ได้ตั้งหัวข้อโหลดอย่างเดียวทิ้งอย่างเดียวนะคะ
เฮ้ยที่ปั๊มไปอัพได้ไปอัพปั๊มไปนี่พวกแก
ไปนอนออฟฟิศแล้วก็ไปคุยงานกับลูกทีมกับสามีครอบครัวแล้วก็
มันบอกกับใครอันนั้นน่ะ
คุยเหี่ยวเล่านะ
ลุงก็ว่า
ว่าวคลิปน่ะบอก
นะคะ
ๆเรียกว่าอะไรสุด
จับงัดใส่ปากแล้วแล้วก็ ไหลถอยออก
ลงเต็มร้อยนะคะ
เหมือนเราคุยกับ เอฟ ซี
เหมือนเราคุยกับ เอฟ ซี แหมว่าอยู่แวะๆอยู่เว้ย
หลงนะคะหลงบอก
ลุงเดินท่อมานี่เลยนะ
ไปปะลุงเสียนะจ๊ะไปเจอลุงเสียลุงเสียบอกไปทางนี้พอมาถึงที่เดิมนะ
ลุงเสีย น้องเสีย
เพื่อนเพื่อนมีหันด้วยไหม
ไปไปตั้งแต่บ่มีไฟ
ลุงเสีย
ตั้งแต่จ่าอาดอยู่แล้วนะ
เอิญพี่เสือกันน้องเสีย
ยอมรับนะคะ
การดูกล้องหน่อย
นะครับผมนะ นี่ลุงก็
จะถ่ายเงาไร้มันหลอด
เสร็จแล้วนะครับ
ประมาณนี้นะ
ไปแล้วลูก
โอ้ยพี่ลอมจะสืบน้ำผมขอบคุณมากๆเลยครับ
บ่อยอาจยังหลงนะคะ
ผมก็เกรงใจ
ตอนนี้ลุงมูตอนนี้ลุงนะ
ฮะ
หัวหน้านะคะ
ลุงมูตอนอีกไหมครับ
ตัดเครื่องบ่
นะ
ทุบนะคะมันเฉียงกัน
ครึ่งบ่ครึ่งบ่
แต่มันไม่หวานนะคะแล้วนี่ช่างพงนะคะ
ผมเอาสามอย่างเลยนะลุงคอกับ ข้อเกี่ยวในแล้วก็มาเอาไอ้นี่ โอ้ข้องอเกี่ยวนอกไปบอกเพิ่นเอ้ยข้องอข้องอฉากข้องอเข้าห้องน้
ก็เดี๋ยวไปเอาแขนเสื้อก่อน
ว่าปันหนูอันว่าเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องโตให้
ำข้องอข้องอหกหุน บอกเพิ่นว่าครับข้องอหกหุน
ข้อหอข้องอหกหุน
ครับ
ช่างพงช่างเสือ
แล้วอะไรอีก
ข้องอหกหุนเอามาสิบตัวเลยครับข้องอหกหุนน่ะ กับข้องอหกหุนกับข้อต่อตรงอย่างละสิบตัวเผื่อไว้
ก็ฟื้นนะคะ
ข้องอหกหุนกับต่อตรงอย่างละสิบตัว
ป้าแตน
กับตันดำ
ข้องอหกหุน
กับต่อตรง
กับข้อต่อตรงอย่างละสิบ
ครับ กาวน้ำเด้อ
จ้า
กาวเตปันเกียว
งอด้วยนะ